ที่กรมตำรวจที่เมืองยูบารัฐแคลิฟอร์เนีย มีกระต่ายตัวหนึ่งชื่อเพอร์ซี่นะคะ ได้รับการแต่งตั้งเป็นนายตำรวจที่ดูแลเรื่องความอยู่ดีกินดีของเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ กรมตำรวจยูบาทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนียประกาศให้กระต่ายเป็นเจ้าเจ้าหน้าที่เพิ่มอีกหนึ่งอัตรา โดยมาทำหน้าที่ช่วยลดความเครียดให้กับเจ้าหน้าที่และครอบครัว กระต่ายตัวนี้มีตำแหน่งเป็นทางการก็คือนายตำรวจด้านความเป็นอยู่ที่ดีเพอร์ซี่ หน้าที่ของเพอร์ซี่ไม่ใช่การออกไปลาดตระเวนตามถนนในเมืองยูบาเหมือนเพื่อนๆร่วมงานคนอื่นๆที่เป็นตำรวจนะคะนายตำรวจเพอร์ซี่จะประจำการอยู่ที่กรมตำรวจเดินไปเดินมารอบๆสำนักงาน หน้าที่นี้ก็คือช่วยบำบัดเพื่อนตำรวจและครอบครัว เป็นส่วนหนึ่งของโครงการด้านสุขภาพของกรมตำรวจยูบา เพอร์ซี่เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกรมตำรวจยูบาโดยบังเอิญเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วค่ะ เกิดขึ้นระหว่างที่ตำรวจกำลังลาดตระเวนในเมืองแล้วได้พบกับกระต่ายที่หลงอยู่กลางแยกก็คือเจ้าเพอร์ซี่ แล้วได้นำตัวไปที่ศูนย์กักสัตว์แต่ว่าไม่มีใครแจ้งความเป็นเจ้าของท้ายที่สุดจึงถูกรับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งและกลายเป็นสมาชิกของกรมตำรวจยูบาค่ะ